สวัสดีครับ พบกับร้านปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับวันนี้จะพามาดูลำไยคริสตัล <coughs> แต่ละสีนะครับเดี๋ยวจะให้ดูประมาณสามสีพอผมปลูกทดลองปลูกไว้สามสีนี่ก็คือสีเขียว ครับอันนี้จำได้ไหมคลิปที่เราเคยปล่อยไปการทำให้มันแตก โดยการโน้มนะครับโน้มยอดเนี่ย ก็จะขึ้นมาสองกิ่งนะครับ นี่คือได้สองยอดละสองลำต้นละ นี่คือลักษณะของสีเขียวนะครับเขียวเนี่ยใบจะเล็ก ยาวนะครับนี่ลักษณะใบเล็กยาว นี่คือสีเขียว <coughs> เราจะมาดูชุดที่ปลูกลงดินพร้อมกันอันนี้คือสี ม่วงจัมโบ้นะครับ ลักษณะของยอด ลำต้น ก็จะอวบใหญ่กว่านะครับ ใบเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่กว่าชัดเจน นะครับใบใหญ่ใบยาวนะครับนี่คืออยู่แดด แดดจัดๆเปรี้ยงๆเหมือนกันนี่ก็คือสีเหลืองนะครับ สีเหลืองเนี่ยใบ ใบยาวเหมือนกันแต่ว่าใหญ่กว่าสีเขียวนิดนึง นี่สีเหลืองเนี่ยไม่อ่าต้นนี้น่าจะมีปัญหานิดนึงพอแต่ว่าต้นนี้ยอดที่ออกมาทุกครั้งก็จะออกเป็นสีจางสีจืดแต่ว่าพอ ใบรุ่นต่อไปก็จะเป็นเขียวเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็คือสามสี นี่ก็คือสีเหลืองนะครับ นี่คือปลูกแดดจัด นะครับไว้แดดจัดสีเหลืองเนี่ยจะรับแดดมากกว่าตัวอื่นนะครับ สีม่วงก็ยังมีช่วงเช้าก็จะได้รับ เงาจากต้นไม้นิดนึง แต่ถ้า หลังจากสิบโมงจนถึง บ่ายสามก็คือโดนแดดเต็มๆเหมือนกันนะครับแต่ว่า <coughs> ลักษณะบนใบไม่มีปัญหานะครับ นี่คือม่วงจัมโบ้ นั่นก็คือสีเหลืองนะครับ ส่วนสีเขียวนะครับ ลักษณะของสีเขียว นะครับ นี่คือเราปลูกใส่ ท่อไว้ นะครับตอนนี้ก็ม่วงจัมโบ้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่แดดนะครับเพราะว่า แดดช่วงเช้าจนถึงประมาณเที่ยงนะครับพอด้านบนก็จะมี อ่าแสลน พอหลังจากบ่ายโมงเนี่ยตอนนี้ก็จะ โดนแดดไม่จัดนะครับนี่ใบนะครับเกิดจากตรงนี้ลมนะครับมันผมบอกช่วงนี้ถ้าลมแรงเนี่ย ก็จะตีใบใบก็จะขาดนี่ครับหน้าของใบ อ่าใบเกิดจากขาดเพราะอะไร เนี่ยครับเวลาตีไปเนี่ยขอบใบมันก็จะโดนกันนะครับหรือไปโดนกับตัวอื่นนะครับปลายใบก็จะประสานกับ ใบอื่นทำให้ปลายใบขาด นี่เลย นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับพวกนี้ เนี่ยคืออยู่ที่แดดนะครับตอนนี้ขึ้นมาเป็นสอง สองกิ่งละสองแขนงละนะครับ นี่ก็คือ เลี้ยงแดดนะครับลักษณะของแต่ละสายพันธุ์ แต่ละสีนะครับ นี่ผมก็จะส่วนใหญ่มีเขียว เขียวธรรมดาเหลืองแล้วก็หลักๆก็จะเป็นม่วงจัมโบ้นะครับ ครับนี่ก็อีกต้นหนึ่งที่อยู่ในท่อ ที่ปลูกเอาไว้นะครับ คลิปที่เราทำครั้งแรกการปลูก ลำไยคริสตัลนะครับ ไปชมได้นะครับว่าปลูกตั้งแต่ต้นขนาดไหน ตอนนี้ผ่านมากี่เดือนนะครับ นะครับตัวนี้ลักษณะน้ำเนี่ย หัวสปริงเกอร์เนี่ยเราอาศัยจากในแปลงมันอยู่ห่างไปนิดนึง น้ำก็จะโดนแค่ ฝั่งนี้ฝั่งเดียวฝั่งนี้ค่อนข้างจะแห้ง แห้งนะครับพอมีบ้างครับพอใบข้างล่างฝั่งนี้ก็จะแห้งนะครับ ฝั่งนี้ก็จะไม่ค่อยเป็นอะไรนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีปลายแห้งนิดนึงเพราะว่าน้ำโดนไม่เยอะ นะครับอันนี้บางครั้งก็ต้องเอาน้ำตักใส่ ครับนี่คือลักษณะลำต้น ค่อนข้างที่จะ อุ้มมาก นี่นะครับ นี่ นะครับ อืมคือข้อดีของเขาคือลักษณะ ตาที่ออกเนี่ยเขาจะออกเองนะครับ บางครั้งเราไม่จำเป็นที่จะต้องไป ตัด แต่ง นี่นะครับ แต่ว่าใบจะหนานิดนึงนะครับ ต้นอวบใบหนา โอเคนะครับวันนี้เรามาดูลักษณะของใบกันแล้วนะครับ สีม่วงเนี่ยสมบูรณ์ น้ำถึงเนี่ยใบใหญ่มาก โอเควันนี้ก็สวัสดีครับผม